สวัสดีท่านด้วยครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กันกับรายการ Spear Studio นะผมโอเคครับวันนี้ก็มาพบกับminecraft pixelmon ครับหรือ minecraft โปเกมอนเองครับผม ก็มาต่อเลยครับสำหรับ minecraft โปเกมอนนะโอเค ซึ่ง part นี้ครับผมจะไปทำการเก็บเวลครับผมให้กับ ชายมันต้องนะผมให้มันพัฒนาร่างกลายเป็นลิซาด้อนสักทีหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็อะไรไปเก็บเวลเลยนะครับผม ชิบชิบชิบเราเจอเนี่ยครับเจสันครับผมเป็นเทรนเนอร์เอ้ยเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นั่นเองครับผม ไฟแป้งไปไม่ได้แต่ก็เล็ก กระตุก <laughs> แต่ก็เล้งชึบแต่ก็เล้งโอ้โหแต่ก็เล้งลองดูเลยสแคตแล้วกันนะครับมันเปลืองนะปึ๊บสแคต เอมเบอร์ไป โอเคครับผมเดี๋ยวผมเก็บไปเก็บเวลกันต่อนะครับ ชึบชึบชึบปึ๊บโอ้โหของเต็มตัวเลย นะครับ ปึ๊บออกกระตุก นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหาเก็บเวลนะครับเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลนี่ตัวอะไรเนี่ย ทราป้ามาเลยเดี๋ยวก็เล้ง โอ้โหครึ่งหลอดไปอีกรอบ อีเรียบร้อยครับแต่ท่าใหม่ครับคือท่า Flame Blast มันเองครับผมเอามาแทนเอมเบอร์แล้วกันนะครับ โอเค เลเวล32เอ้ยเลเวล32แล้วนะครับผม เริ่มโหดแล้วครับ <laughs> โอเคไปครับ Flame Blast เดี๋ยวผม ขอกลับดูนี่นะครับไอ้ต้น แต่คนที่บ้านเราอะมันปลูกถึงไหนแล้วครับผมก็ไม่ทราบกันนะ ไม่ได้นานนะ mod นี้นะครับโอเค อ๋อมันปลูกมันโตมาแล้วนี่หว่าโอเคครับเดี๋ยวผมปลูกกันต่อนะครับผม หยิบมาได้ไปคอน ชึบชึบชึบ วางไปวางไป กระตุก <laughs> วางผิดเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับผม ก็ไปเก็บเวลกันต่อนะครับให้ได้กลายเป็นลิซาดอนนั่นเองนะครับอ๋อทำไมกระตุกอย่างนี้จังเลยเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรครับแต่ก็ยังถือว่ายังเล่นได้นะ <laughs> โอเคผมเก็บเวลกันต่อนะครับ โอ้กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปโอ้เล่นการ <laughs> ทำไป free running เลยนะครับผม ไฟแฟงจอน่าจะตาย แอปล่าเอา บินหนีไปแล้ว <laughs> นะครับกระตุกอ๋อ พีเจียนพีเจียนมาสู้กันพีเจียน ไฟแฟง ชื่อ ได้ไข่มานะครับเนี่ยวะนี่ไงถ่ายโอเค กินปลาก่อนนะครับเหมือนความหิวเราเริ่มลดแล้วครับพอวิ่งวิ่งเล่นนะผมเป็น mod ที่ค่อนข้างวิ่งเล่น <laughs> วิ่งดีทีเดียวนะครับโอเคนะครับชิป Flame Blast อ้าวไม่ได้ไฟแฟง โอ้โหไม่โดนเลยแต่ก็เล่งไปชิปชิป Flame Blast อีกรอบ ก็ไม่โดนอีกแล้วแต่ก็เล่งไปแล้วครับ โอ้33นะครับผมเวลครับตอนนี้ครับผม เราก็จะเข้าสู่ความจริงนะครับความจริงที่เวล3 3เท่าไหร่วะ36นะครับ โอเค นะครับผมช่วงนี้ผมก็มีปัญหาเน็ตหลุดบ่อยมากเลยผมเลยไม่ค่อยได้อัพนะฮะ <laughs> เน็ตหลุดทุก5นาทีทุก5นาทีเลยครับผมต้องทำใจครับเมืองไทยครับทุยทุยไม่พลาดพิงนะครับโอเคไปกันต่อครับไปกันต่อ เดี๋ยวผมไปหา ทำไมโปเกมอนมันไม่เกิดเลยวะเนี่ยเอ้ยยังไงตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะปล่อยไปครับอย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บต่อไป let it go ทุยไม่ใช่โอเค ชิปกับสีดำมาครับมันจำเป็นนะสำหรับการทำเป็นโปเกมอนนะผมซึ่ง part นี้ผมก็ยังไม่ลง mod ครับไกลเหมือนเดิม <laughs> ลืมอีกแล้วนะครับโอเค ฟรีเพิ่มเสียงเกมนะครับเหมือนเสียงเกมจะเบามากโอเคน่าจะพอได้นะครับ ชิปชิปชิป free running วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว ชิปเดี๋ยวก็เร่ง โอ้โหมันไม่ตายเลยเว้ยอึดอึดสกัดไป โอเค นะครับอู้ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เป็นโปเกมอนอะไรวะครับลืมนะครับออเวอร์11โอเคฆ่ามันเลยแล้วกันนะครับ เอาหมดแล้วแต่ก็เล็งโอเคไฟแฟง ชิปชิปชิปมาผมเป็นตัวตรงนี้ว่ะโอ้เป็ดเป็ดเป็ด นะไซดักไซดักไซกันสไตล์ทุยไม่ใช่ โอเคผมแล้วก็มาต่อกันเลยนะหลังจากเมื่อกี้ครับอะไรวะ <laughs> เจ้าเกมมันเด้งครับผมโอ้โหยังสู้อยู่ดีครับผมโอเคก็มาต่อแล้วครับมาเก็บไว้กันต่อนะครับผม <coughs> โอเคครับซึ่งตอนนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ โอเคผมไปเก็บเวลกันต่อนะครับชืบชืบชืบเก็บเวลเก็บเวลวันนี้เก็บเวลยาวๆนะครับผม อีกแค่3เวลเท่านั้นสูเพชรมา <laughs> ฮ่าเอ้ยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บสกัดไปเย่ ได้อะไรมาวะเนี่ยช่างมันครับผมกลับไปปลูกต้นแอปเปิลกันก่อนนะครับผม ชึบชึบชึบ วะยังไม่เคลียร์นี่เลยครับ เคลียร์อะไรวะเคลียร์ต้นไม้ครับแถวบ้านนะบอกว่าจะเคลียร์แต่ ก็ลืมเคลียร์อีกแล้วครับผมโอเค เดี๋ยวระหว่างทางกลับบ้านแล้วก็ฆ่า monster ไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน นี่ monster ตัวนี้น่าฆ่าจังเลยโอ้โหหน้าตาไอ้ปากน่าใหญ่มาก <coughs> แล้วติดอะไรเนี่ยเอ้า พลังงาน พลังงาน อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ทุยไม่ใช่ละ <laughs> โอเคไม่ไปก็ไม่ไปวะ เอ้ย กลับไปที่ต้น กลับไปที่อะไรวะลืมกลับไปที่โอช่างมันนะครับเอาเป็นว่าเรากลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ของเรากันก่อนนะครับผม สเปเรต เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหโคตรเท่เลย โอ้โหเดียวด้วยอ๋อเอ้ยธาตุพืชว่ะสู้เปล่าเพื่อน หูตัวมันใหญ่มากว่ะ <laughs> ตัวใหญ่เรายังปาบอลไม่โดนเลยครับ เดี๋ยว โอเคโดนละ Flame Blast เอ้ยเอาดีเอาดีจะสู้ ไม่สู้แล้วเพื่อนลาก่อนเพื่อนบ๊ายบายเราจะไม่มาเจอนายอีกนะโอเคไหมเพื่อนโอเค เอาเป็นว่าผมไปฮิวโปเกมอนกันก่อนนะครับผม ชึบชึบชึบกระตุก เอาอะไรเด้งเนี่ยปิดไปก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวตัวเกมเด้งรอบนี้เป็นกรรมเลยทีเดียวเชียวนะครับผม กลายเป็นกะเพราไก่ใส่ไข่ดาวแล้วครับทุยไม่ใช่เกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ใช่เลยครับโอเค นะครับผมโอเคผมฮิวโปเกมอนก่อนนะครับผม โอเคครับแล้วก็ไปเก็บเรื่องต่อนะครับผมชึบชึบชึบ กระโดดกระโดดแนวจะผมอยากล้างแค้นว่ะมันอยู่ไหนวะโอเคเจอแล้ว มาไหนทำอะไรกับเราไว้เมื่อกี้ โอ้โหมานี่ต้องล้างแค้น Flame Blast เอ้ยไม่ค่อยแรงเลยเว้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ43จะสู้ว่า43จะน่าจะ เกือบตาย <laughs> เฮ้ยแค่เดียวครับเราจะพัฒนากลายเป็นลิซาดอนกันแล้วครับผมโอเคเอาว่าผมกลับบ้านก่อนครับผม ว่ามันจะตายหาแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ผมขอดูอะไรหน่อยครับผม อีกเพียงแค่2,900เท่านั้นครับผมก็จะ พัฒนาร่างกลายเป็นลิซาดอนแล้วครับผม จะถึงความจริงนะครับตอนนี้อาหารเราใกล้หมดอีกแล้วครับผมเอาไปว่า ไม่ว่าอะไรวะไปว่า อ๋อเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหาอาหารแล้วกันครับสักหน่อยแล้วกันโอเค เราไปหาเก็บเวลตอนคืนนี้นะครับเอ้ยตอนคืนโปเกมอนมันเกิดเยอะป่าวะไม่รู้เหมือนกันครับช่างมันครับเอ้ยเดี๋ยวต้นได้ไปคอนมันโตตอนคืนได้ไหมวะ ไม่ทราบอ่ะ แต่ผมเก็บมาก่อนครับผมยังไม่ปลูกนะเพราะว่าผมจะไปทำเป็นโปเกมอนนั่นเองครับผม ซึ่งโปเกมอนทำไงลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมามั่วเอานะครับผมโอเคผมมาเก็บเวลกับเชลเดอร์ เวล6ไม่เป็นไรเก็บได้เหมือนกันสแคตไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเชลเดอร์เวล7กดอะไรเนี่ยสแคตไปเย่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเวล5โอ้มันเรียงเลยเว้ย5 6 7โอเคสแคตไป เย่ วิ่งวิ่งวิ่งเก็บต้นแอปคอมไปก่อนครับ เดี๋ยวเอ้ยแต่มาสโลโป๊กไปสู้กับสโลโป๊กดีกว่าครับ กระตุกกระตุก <laughs> โอเคนะครับผมชึบชึบชึบสโลโป๊กมาสู้กันเพื่อนโอ้36มันธาตุน้ำนี่หว่าลืมดราก้อนเล้งไม่เข้าเลยเว้ยเข้าอยู่แต่เข้าไม่เยอะเอามันหิวได้ด้วยเว้ย โอ้โหดว่ะ มันหิวได้ว่ะครับคือพวกโปเกมอนที่มันมีท่าหิวอะโคตรเกลียดเลยครับมันโหดอะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอะไรวะ เอาจะไฟเพื่อนไฟแฟง เย่เฮ้ยมัน ชื่อตัวว่าอะไรลืมแล้วไม่เป็นไรเอาไว้ว่าเราไปไฟมันดีกว่าครับผม โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยแมงป่องวะ <laughs> โอเคหูตัวมันเท่มากเวล37มาสู้กันถ้าเราชนะนายได้เราก็อัพเวลแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ครับ ครับโอเค กลับไปฮิวโปเกมอนดีกว่าครับผมเอาที่สบายใจนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรนะอ๋อโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับโอเคดูดิมันโตไหมยังไม่โตอุ้ยฮะเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้มันจะโตได้ไงล่ะบ้าเปล่าโอเค เดี๋ยวผมเก็บของครับของมันรกเหลือเกินนะชิบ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  มีไก่นี่หว่าไก่ไม่ย่างดีกว่า โอเคครับผมก็มากันต่อนะ <laughs> เกมตัดอีกแล้วโอ้โหเจริญพรเอาเป็นว่าเรามาเก็บไว้กันต่อนะผมในการฮิวก่อนนะครับ ฮิวไปเลยนะครับผมทีบทีบทีบโอเคผมไปเก็บไว้กันก่อนนะผมให้มันได้กลายเป็นลิซาดอนครับแล้วก็ จบ part นี้นะผมโอเค อีก มันก็ได้แล้วนี่หรือเปล่าวะไม่เป็นไรเอาไปว่า ไปลองฆ่าสักตัวสองตัวนะก็น่าจะอัพนะ อึ๊บตัวคู่มานี่สแคตไปตีอัพไหมไม่อัพเว้ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ 3,500โอเคอีก900ครับ ชอมิวเรียน เย่เฮเย่เฮชอมิวเรียน ยูฮู มาครับเฟมบัส ไม่อัพ ต้องใช้900นี่หว่าลืมโอเคนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆครับ อ๋อกระตุก <laughs> frame rate ตกมากนะครับโอเค ก็ไม่เป็นไรครับถือว่ายังเล่นได้อยู่ครับผม ปึ๊บได้ที่ป่ามาเอาหมดแต่ตอนนี้เจอตัวแล้วค่ายหมดอะเฮ้ยปิกาจูอยากล้างแค้นมานี่มาสู้กันปิกาจู ปิกาจูเฟมบัสเอ้ย ยอดได้ล้างแค้นแล้วครับ <laughs> ในการที่สัก part หนึ่งครับเราโดนปิกาจูตบตายใช่ไหม <laughs> ก็นั่นแหละครับโอเค กระตุกเลยครับ โอเคไม่เป็นไรครับผมกลับ ไม่ได้กลับดิเดินเล่นเอ้ยหาโปเกมอนแบบ มันคู่ควรไง เดี๋ยวดีป่ะ อึ๊บแฟร์แฟรงค์ไม่อัพ เฮ้ยโอเคผมกลับเอ้ยไม่ใช่กลับ <laughs> เดินเล่นนะครับโอ้ มึนเกมดับหลายรอบไปเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขุดนี้มาก่อนนะผมชึบชึบชึบเดี๋ยว นกฮูกอยากอัพแล้วนายหูนั่นเอาครับผม กลับมาแล้วครับก็คือโปรแกรมอัดมันเด้งครับผมโอ้โหจบเฮเลยครับ เมื่อกี้เป็นไรเรื่องโปรแกรมอัดมันเด้งครับโอ้ไม่เป็นไรเอาว่าเมื่อกี้ผมแพ้นกฮูกนะครับ <laughs> โอเคไม่รู้มันเป็นแล้วอยู่ดีมันเด้งครับปล่อยไปที่เป็นนะผม ผมขอดูครับอัดติดปะวะ โอเคอัดน่าจะอัดติดนะครับ เฮ้ยโอเคผมกลับฮิวก่อนครับผมเมื่อกี้ผมโดนนกฮูกตบตายนะ ชึบชึบชึบ วิ่ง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 กระโดดเท่ากับเร็วทุยไม่ใช่โอเค เฮ้ยซูแบทสวัสดี สวัสดีเราไม่เจอกันนานนะเนี่ยโอ้โหซูแบทเป็นโปเกมอนค้างคาวผมซึ่งมันไม่ท่าอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะ โอเคครับผมย่างไก่นะครับย่างไก่ย่างไก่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 ย่างย่างย่างชึบ โอ้ยเมื่อไหร่เราจะอัพเวลเนี่ย แย่แย่แย่เว้ย <laughs> เมื่อกี้ดันไปโดนนกฮูกตบตายนะเจริญพรเลยครับ โอเคแมงมุมมาสู้หมดอะตอนเนี้ย มาดูดิเหลือเท่าไหร่ครับอ้าวกดไม่ติดอีกเจริญพร อ๋ออีก300ครับอีก300โอเค อีกแค่300เท่านั้นเพื่อนเราก็จะถึงจุดสิ้นสุดของเกมทุยไม่ใช่เราก็จะพัฒนาร่าง มาสู้กัน เฟรมบัส เอ้ยพัฒนาร่างครับ ในสุดครับผมวันนี้ที่เราคอยก็มาถึงนะโอเคครับผม พัฒนาร่างแล้วครับผมไอชิปไอชิปไอทริป แค่นี้ผมก็ได้ตัว ลิซาดอนมาแล้วครับผมซึ่ง ลิซาดอนเนี่ยผมสามารถบินได้นะผมทำให้ดูครับลองโอ้โห ตัวแค่เนี้ยไม่เป็นไร เอามาแทนอะไรดีวะ แทนไฟแฟงโอเค นะครับดูดิ มันตัวแค่นี้เนี่ยนะ เดี๋ยวพาไปดิโอ้โห ตัวเล็กมากครับลิซาดอนเราไม่เป็นไรโอเคเอาไปว่า part นี้ก็ต้องขอจบกันแต่เพียงนี้ครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ